ขณะนี้หลายพื้นที่ราคาพริกสดพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์นะคะ โดยเฉพาะพริกแดงจินดาและพริกขี้หนูค่ะ ราคาแตะอยู่ที่กิโลกรัมละ 250-350 บาทเลยค่ะ ทีมข่าวของเรานะคะสำรวจราคาสินค้าที่ตลาดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล ไปเจอราคาพริกขี้หนูสวนอยู่ที่กิโลกรัมละ 300-350 บาท ส่วนพริกแดงจินดาค่ะอยู่ที่กิโลกรัมละ 250 บาท แม่ค้าก็เล่าบอกว่าราคาพริกปีนี้สูงขึ้นจากน้ำท่วมหนักปีที่ผ่านมา บวกกับใกล้เข้าสู่ฤดูแล้งนะคะทำให้พริกออกผลผลิตน้อยไม่เพียงพอต่อความต้องการซื้อ
ขีดละ35จ้ะทั้งโล300จ้ะ
ถ้าซื้อทั้งโล300
จ้ะ
ถ้าขีดเดียว35 บาท
จ้ะ
โอ้ย
3 400
ราคานี้ ปรับขึ้นเยอะ
ขึ้นมา2-3 อาทิตย์แล้ว
2-3 อาทิตย์แล้ว ขึ้นเยอะกว่าทุกปีที่ผ่านมา
ขึ้นเยอะ จ้ะ
ปกติ ทุกปีมันก็ขึ้น
ขึ้นแต่ว่าไม่มาก
ด้านพ่อค้าแม่ค้าขายพริกแกงแล้วก็อาหารสำเร็จรูประบุนะคะว่าได้รับผลกระทบอย่างมากเนื่องจากพริกสดเป็นวัตถุดิบหลักแต่ก็ยอมขายในราคาเดิมเช่นเดียวกับที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเลยค่ะพริกขี้หนูสดราคาพุ่งขึ้นไปอยู่ที่กิโลกรัมละ200 บาทแม่ค้าร้านขายส้มตำบอกว่าขายส้มตำมากว่า30 ปีไม่เคยเจอราคาพริกขี้หนูสดพุ่งสูงขนาดนี้นะคะเมื่อก่อนเคยซื้อมาเป็นวัตถุดิบในการทำส้มตำก็ยังอยู่ที่กิโลกรัมละ50 บาทพอมาถึงช่วงสิ้นปีที่แล้วค่ะราคาพริกสดพุ่งขึ้นไปถึงกิโลกรัมละ 180-200 บาทและขยับราคาขึ้นมาเรื่อยๆจึงไม่ซื้อหันไปซื้อพริกแห้งแทน
ใช่200แต่ตอนนี้เขาบอกว่ามันเหลือ180 170มันก็แล้วแต่แหละ
แต่ก็ถือว่ายังแพงอยู่
ก็ยังแพงอยู่เราก็ไม่ใช้
แล้วพี่ปรับตัวยังไงครับ
เอาพริกแห้งแทน
มีไหมคะที่แบบว่า พริกสดแพงแล้วลูกค้าเอาพริกสดมาให้เราตำให้
มีเขาไปซื้อมาโอ้ยทำไมมันแพงอย่างนี้เขาว่า
อ๋อ
<laughs> เอาก็เรื่องของคุณแล้วคุณอยากกินพริกสดเนาะก็บอกเดี๋ยวจะไปซื้อพริกสดมา20
อ๋อ
เม็ด20 บาท
อืม อืม
เม็ดละบาท
จากการสำรวจราคาพริกสดในพื้นที่ภาคกลางอย่างที่ตลาดไทจังหวัดปทุมธานีค่ะราคาพริกก็มีหลากหลายราคานะคะอย่างเช่นพริกขี้หนูแดงและพริกจินดาเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ 140-170 บาทพริกขี้หนูสวนอยู่ที่กิโลกรัมละ 90-200 บาทรวมไปถึงพริกขี้หนูเขียวค่ะกิโลกรัมละ 60-70 บาทนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ